เฮ้ยโย สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูแพ็ค เดี๋ยวครูแพ็คจะพามาทบทวนเรื่องที่เราเคยได้ฝึกกันไป นั่นก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทย ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้น มีการจำแนกอยู่ 4 ประเภทอะไรบ้าง โยโยโยเฮโย ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นมี 4 ประเภท ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นมี 4 ประเภท แยกตามลักษณะการบรรเลง แยกตามลักษณะและวิธีการบรรเลง ดีดสีตีเป่า ดีดสีตีเป่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีที่นักเรียนรู้จักหรือเปล่า จะเข้เครื่องสาย มีจะเข้เครื่องสาย ซอด้วงซออู้เครื่องสีนะครับ ซอด้วงซออู้เครื่องสี ระนาดฆ้องวงเนี่ยเครื่องตี ระนาดฆ้องวงเครื่องตี ขลุ่ยเพียงออนี้เครื่องเป่า โยเฮ้ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นมี 4 ประเภท ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นมี 4 ประเภท แยกตามลักษณะวิธีการบรรเลง แยกตามลักษณะและวิธีการบรรเลง ดีดสีตีเป่า มีดีดสีตีเป่า เดี๋ยวมาดูอีกครั้ง ทบทวนและจำ โอเค ไปกันเลย จะเข้เครื่องสาย มีจะเข้เครื่องสาย ซอด้วงซออู้เนี่ยเครื่องสีนะครับ ซอด้วงซออู้เครื่องสี ระนาดฆ้องวงเครื่องตี ระนาดฆ้องวงเครื่องตี สุดท้ายนี้ขลุ่ยเพียงออเครื่องเป่านะครับ โอเค โยโย ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ ครูแพ็คก็อยากให้พวกเราดูแลตัวเองนะครับ และจะได้เจอกันในวันเปิดเทอม โอเค อย่างน้อยลองเปิดฟังดูหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทบทวนประเภทของเครื่องดนตรีไทย 4 ประเภทกันเลย โอเค วันนี้บ๊ายบาย